เสียงอะไร เสียงอะไร ฮะ เสียงลูกนก ครอบครัวนกกางเขน เคอร์เซอร์มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันกลับมาแล้ว มันเย็นแล้ว มันมืดแล้ว มันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้วโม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  อืม อืม นี่นี่ดูเงานี่เงาเงา เงาเงาเงาอยู่ไหนเงา เงาอยู่ไหน ดูเอาเอาหัวใจเอาเงา ครับ เงาเงาเงา อืม ความรักสะท้อน นู่นนู่นบนหัวหนูนู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่นข้างหลังนู่นข้างหลังนู่นนู่น เอ้ย อาจารย์จ้าอาจารย์จ้า โนนี่น้องนี่น้องนี่น้องนี่เนอนี่น้องนี่น้องน้องน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นผมไหมผมอยู่ไกลๆนู่นเห็นผมไหม เงี้ยว เงียบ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  เงียบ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  เงียบ เงียบ เงียบสวัสดีครับกดติดตามแม่ผมด้วยนะครับ ผมเป็นไม้ ไม้เหงาเหงา ไม้ เลิฟอยู่ มองมองมอย เอว ปัง เก้า เก้าเงา ตุ๊กตุ๊ก ฟอง โอ้ย มีงูด้วยจ้า งูจ้า สู้นะคะสู้จ้าสู้จ้า I love you I love you รักหนูไหมรักหนูไหม เจ้าตัว love love ฝากก ติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับปุ๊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 บ ขี่ม้าไปแล้วเนาะ